รีโวแคป4ประตูเกียร์ manual ค่ะพี่ๆคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะใครที่หาไว้ใช้งานเลขไมล์51,000 กิโลกับรถปี 2022 เกรดรุ่นตัวมิดสภาพเดิมโรงงานนะคะเป็นตัวมิด Double Cab Prerunner ปี 22 ไมล์น้อยนะคะฟรีดาวน์ได้ผ่อน 12,000 ต่อเดือนสภาพตัวรถสวยสภาพนางฟ้ามากๆเลยพี่ๆใดที่สนใจหาไว้ใช้งาน อย่าพลาดชมรายละเอียดตัวรถในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC น้องอันอันทอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆนะคะ พบเจอกันอีกแล้วค่ะพี่ๆวันนี้อยู่กับหนูเช่นเคยนะ บอกเลยนะว่าเจอกับหนูได้ดูรถใหม่สภาพนางฟ้าน้องๆป้ายแดงแน่นอนนะคะ วันนี้จัดมาให้เป็นกระบะรีโวเนี่ย4ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดานะคะคันนี้ได้เป็นรถปี 2022 เกรดรุ่นตัวมิด Double Cab Prerunner ค่ะพี่ๆปี 22 ไมล์51,000 กิโล กับราคาเสนอขาย 679,000 บาทนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ไปปี 22 โฉมหน้าใหม่โฉมมิดนะคะคันนี้บอกเลยนะว่าราคาสุดคุ้มมากนะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เดือนละ 12,000 บาทเท่านั้น 679,000 หาไว้ใช้งานไม่ควรพลาดพี่ๆมาจัดได้เลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกรีโว4ประตูหนูบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแม็กแต่งที่จัดทรงลงล้อมาให้แล้ว ตัวยางเนี่ยเป็นยางปี 2025 ทั้ง 4 เส้น และตัวรถนี่พร้อมใช้งานเลย สภาพภายในภายนอกสวยหมดรถมือเดียวนะคะ ใครที่หาแบบฟรีดาวน์พี่ๆมาจัดแล้วไม่มีผิดหวังแน่นอน โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถได้นะคะ 0918820616 หรือว่าจะเป็น Line AUN19Z สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลย มาลองขับมาลอง test drive กันก่อนได้ ท่านใดสนใจบริษัทอยู่ที่มีนบุรีนะคะสี่แยกมีน เข้ามาดูรถมาลองขับกันก่อนได้นะคะพี่ท่านใดสนใจนะ เดี๋ยวดูคลิปเต็มคลิปนี้ให้จบดูจบแล้วทักหาหนูได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างและ body ของตัวรถนะพี่ๆคันนี้ต้องบอกเลยนะว่ารถมือเดียวจริงๆนะคะและปลดหน่วยงานมานะสภาพสวยพี่ๆไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ก็คือฟรีดาวน์จัดเต็มได้แบบคือผ่อนเดือนละ 12,000 ผ่อนยาวๆได้เลย 84 งวดนะคะพี่ๆในส่วนของตัวไฟด้านหน้านะคะเขาจะมาเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนให้แล้วเรียบร้อย Daytime Running Light ทุกอย่างเนี่ยเป็น LED มาให้หมดเลยเซ็นเซอร์ด้านหน้าของ2ตำแหน่งนะคะพร้อมกับไฟหน้าที่เป็น ตัวนี้จะได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น Full LED นะคะ สภาพสวยแม็กทุกอย่างจัดมาให้ครบเสร็จสรรพเรียบร้อยกระจังหน้าโครเมียมเดิมโรงงาน ป้ายทะเบียนคันนี้เป็นป้ายต่างจังหวัดอยู่นะคะ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะ พร้อมกับโอนต่อภาษีพรบนะคะ ในส่วนของด้านหน้าโคมไฟด้านหน้าเดิมๆสวยๆเลยนะ ไม่มีร่องรอยนะคะ สภาพสวยมาก ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มแม้แต่จุดเดียวนะ มาสวยๆเดิมๆเลยนะคะ มาเดิมทุกจุดนี่ให้พี่ๆดูเลยด้านหน้าไฟหน้าไม่มีรอยแตกร้าวรายงานสภาพสวยๆ ตัวแม็กจะได้เป็นแม็กอลลอยนะคะที่เป็นแม็กแต่งมาเรียบร้อยพร้อมกับยางปี 2025 นะคะ สภาพสวยมากโช้คอัพบอดี้ซุ้มล้อนะคะไม่มีตัดต่อตัดตอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมการันตีให้เลยว่ารถสวยจริงคันนี้นะคะเหลี่ยมสันคมบอดี้ทุกจุดมาเดิมหมดเลยนะใครหาไว้ใช้งานนะคะมาจัดได้เลยนะคันนี้ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินนะคะสวยมากบอดี้แก้มข้างนะคะจะได้เป็นเดิมโรงงานสีดำแบบนี้นะคะ สีดำเนาะแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างจะได้เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกพัดเดิมโรงงานนะนี่กระจกด้านหน้ามาเป็นพัดเดิมโรงงานนะคะโลโก้โตโยต้าสวยๆเลยไม่มีร่องรอยแตกร้าวค่ะติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยเสร็จสรรพนี่บอดี้แก้มข้างสวยเดิมทุกจุดนะคะกระจก part เดิมรอบคันนะ part เดิมมือเปิดโครเมียมนะคะพี่ๆสวยจริงคันนี้นะบอกเลยว่าสุดคุ้มนะคะพี่ๆสุดคุ้มเลยนี่หลังคาด้านบนมาสะอาดสะอ้านไม่มีร่องรอยนะคะไม่มีคราบน้ำน้ำไม่สกปรกด้วยตัวรถด้านในเบาะหนังตึงๆนะคะแน่นๆเดินได้มาสีขาวแบบนี้สวยห้องโดยสารสะอาดสะอ้านพี่ๆดูได้เลยนะรถปี 2022 ค่ะพี่ๆใหม่กริบนะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตซุ้มเสา A นะคะมาเดิมหมดเลยการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ตัวรถนี่ต้องแจ้งก่อนว่ารถเพิ่งเข้ายังไม่ได้อาบน้ำล้างทำสปาแต่อย่างใดนะคะเอามาถ่ายให้ดูก่อนให้ดูความสวยความเนียนของตัวรถนะบอดี้แผงประตูนะคะซีลเลอร์เดิมๆนะมาเดิมทุกจุดเลยนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะคะเดิมหมดเลยไม่มีร่องรอยแรงสิ้นนะคะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคันนี้นะกรล็อกประตูสภาพสวยๆจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยพี่ๆไม่ต้องไปใช้เงินออกรถนะคะ 679,000 บาทสปอร์ตเม็ดอาร์ตสวยๆผิวพรรณเหลี่ยมสันคมมาเดิมหมดการันตีนะใครมาดูรถแล้วนะคะถูกใจชอบพี่ๆมาจัดได้เลยมาลองขับมาลอง test drive กันก่อนได้ได้4ประตูยกสูงเกียร์ manual แบบนี้ไปใช้งานหลังคาด้านบนมาสะอาดสะอ้านเลยนะคะ เสาอากาศจะได้เป็นเสาอากาศเดิมแบบนี้นะคะและตัวรถไม่มีพลิกคว่ำตีลังกามาแน่นอนหลังคาเนียนๆสีผิวพรรณเดิมนะคะคันนี้เครื่องยนต์ 2.4 นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลและได้รถปีใหม่ไมล์น้อยเกียร์ออโต้เกียร์ manual สายเกียร์ manual เกียร์ธรรมดาเนี่ยบอกเลยว่าราคาดีกว่าเกียร์ออโต้เยอะนะคะราคาต่างกันเป็นแสนนะพี่ๆนะ ที่พักแขนตรงกลางที่พักศอกมีมาให้พร้อมช่องวางแก้วน้ำนะคะเบาะตึงๆเลยด้านหลังหลังคามาสะอาดสะอ้านตัวรถนี่พร้อมใช้งานนะคะมีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาให้พร้อมกับจุดเกี่ยวของวางของให้แบบนี้ด้วย นี่วางของวางแก้วน้ำเกี่ยวแก้วน้ำได้นะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตซุ้มเสาบี สภาพเดิมๆ สวยๆ แบบนี้พี่ๆ มาจัดเถอะนะคะ หนูบอกเลยว่าโครงสร้างสวยๆ บอดี้สวยๆ แบบนี้ค่อนข้างหายากนะคะ แผงประตูนี้เดิมทุกบานนะ ให้ดูดินะคะ กระจกนี้เดิมหมดนะ พาร์ทเดิมโรงงานนะคะ ล็อกเด็กใช้งานได้ปกติเลยคันนี้ สวยจริงนะคะ ใครหาอยู่มาจัดไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ sealer เดิมๆ ซีลยางกระแทกเดิมๆ สปอตเม็ดอาร์ตสวยๆ นิ่มๆ แบบนี้ โครงสร้างบอดี้ตัวรถเดิมทุกจุดเลยนะคะ ท้ายมาหล่อๆ นี่ แม็กเดิมเนี่ยแม็กอลลอยเหมือนกัน4ล้อ ยางปี 25 4 เส้นนะคะ ไฟท้ายเดิม ไม่มีร่องรอยแตกร้าวลายงานะคะ แบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบเลย เซ็นเซอร์ 4 ตำแหน่ง กล้องถอยหลังมีมาให้ครบนะคะ กล้องเดิมโรงงานมือเปิดโครเมียม ไฟเบรกเป็น LED นะคะ สวยมากนี่ ให้ดูเลยนะคะ เส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถมาเดิมหมดเลย ไม่มีร่องรอยนะคะ เดี๋ยวมาดูหัวน็อตไฟท้ายกันว่าไฟเดิมไหม การันตีว่าไฟเดิมนะคะ สวยแบบนี้พี่ๆมาจัดได้เลยนะกรล็อกฝาท้ายนะคะ เดิมๆสภาพสวยๆหัวน็อตกิ๊บกริบไม่มีร่องรอยขยับไม่มีโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลานะคะ ให้ดูเลยแผงประตูด้านข้างนี่ ฝากระโปรงท้ายนะคะ หัวน็อตกิ๊บกริบเดิมๆแม็กไรเนอร์เป็นของ Toyota เดิมสวยๆแบบนี้นะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้มาเดิมหมดเลยนะคะ แผงประตูนี่สวยจริงนะ ตัวท้ายนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเลยสักจุด โครงสร้างบอดี้สปอตเม็ดอาร์ตทุกอย่างเดิมหมดนะ แม็กไรเนอร์ไม่มีร่องรอยแตกร้าวรายงานนะคะ สภาพใหม่กริบนะ ได้เป็น4ประตูเกียร์ manual นะคะ จัดแล้วไม่มีผิดหวังรุ่นนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาท ผ่อนตกเดือนละ 12,000 บาท ไม่เกิน 13,000 บาทนะคะพี่ๆ ใครสนใจ inbox เข้ามาหาน้องอันได้เลย รถ 4 ประตูใช้เป็น rate ดอกเบี้ยพิเศษรถเก๋งได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.69% เท่านั้นนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้พร้อมใช้งานแบบนี้พี่ๆ เดี๋ยวติดจองแน่นอนนะคะ คันนี้มีไปเร็วมาเร็วแน่นอน กระบะแบบนี้ segment นี้ของหนูเข้ามาเยอะมาก แต่ว่าไปเร็วซะเหลือเกินนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตทุกจุดนี้เดิมหมดเลย การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะ ไม่มีร่องรอยพลิกคว่ำตีลังกา ไม่มีตกน้ำกลับสีกอไม้ไฟไหม้น้ำท่วม รับประกันให้ 1 ปีเต็มจากบริษัทนะคะพี่ๆ ดูแลตรวจสภาพรถให้มากกว่า 215 จุดพร้อมใบเซอร์การันตีนะคะ ซุ้มเสาบีนะ ด้านผู้ขับสภาพสวยๆ แบบนี้เลยมอกเดิมโรงงาน เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตมาเดิมหมดไม่มีร่องรอยนะคะ สปอตเม็ดอาร์ตโครงสร้างด้านผู้ขับนะคะพี่ๆ สภาพสวยเนี่ย นะคะ เดิมๆผิวพรรณไม่มีผิดเพี้ยนผิดสี ไม่มีโป๊สีทำสีทับนะคะ รอยสปอตเม็ดอาร์ตสวยๆเดิมๆ เบาะจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าด้านผู้ขับนะคะ ปรับ 6 ทิศทางแบบนี้นะคะ ตึงๆ แน่นๆ เดินได้มาสีขาวนะ สภาพสวยกิ๊บเลย เหลี่ยมสันคม body หัวน็อตนะคะ ซุ้มเสา A ไม่มีร่องรอยจริงคันนี้ สวยมากรถมือเดียวรถปี 22 ไม่มีตัดต่อตัดตอนไม่มีโดนงัดโดนแงะไม่มีโดนแกะโดนเกลาแน่นอน กระจกออโต้1บาน manual 3บาน เซ็นทรัลล็อกกระจกนะคะ แล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้ามองข้างลำโพงแผงประตูมีมาให้ครบนะ sealer เดิมๆบางๆ นิ่มๆนะคะ การันตีโครงสร้างเดิม body เดิมให้นะคะพี่ท่านใดสนใจทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ กระจก part เดิมโรงงานนะ มีมาให้ครบหมดนะคะ กุญแจเป็นแบบกุญแจเสียบสตาร์ทนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะ คันนี้นะคะ เลขไมล์มาดูกันนะคะในหน้าจอเขาจะเป็นปัดเรือนไมล์จอสีแบบนี้นะคะ เลขไมล์51,894 กิโลเมตรนะคะ รถปี 2022 ไมล์ตามการใช้งานเลยนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ มีระบบนะคะ parking sensor แจ้งเตือนก่อนการชนมาให้ เพราะว่าตัวนี้มีในส่วนของตัวที่เป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ พวงมาลัยก็ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นหนังเดิมจากโรงงานนะคะพี่ๆคันนี้ สามารถสั่งการด้วยเสียงรับโทรเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้หมดเลยทิปหน้าจอได้นะคะ กด back กลับกดโฮได้หมด เป็น 3 ก้านนะคะ แต่ดังปกตินะ ตัวหน้าจอนะคะจะได้เป็นจอ touch screen นะคะบลูทูธ USB นะคะ CD DVD เล่นได้ปกติตัวนี้มีกล้องถอยเข้าเกียร์ R มันจะกะระยะถอยจอดของกล้องด้านหลังให้ด้วย
ดอกไม้ร่วงในสวนหลวง
เสียงวิทยุทุกอย่างดีหมดนะ FM AM CD DVD เล่นได้หมดเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้ครบจบหมดนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะพี่ๆไม่ต้องเอาเงินก้อนมาดาวกับหนูนะหนูบอกเลยว่าเอาไปขับนะคะเอาไปผ่อนได้สบายๆขับฟรีประมาณ 30-45 วัน พี่ต้องใช้งวดแรกนะคะ นี่สภาพสวยแบบนี้ใครหารีบมาจัดได้เลย เกียร์ manual นะคะ 6 speed นะ แล้วก็โหมด Eco นะคะ Power Mode นะ บอกเลยว่าสุดคุ้มแล้วนะคะคันนี้ โหมดเร่งแซง โหมดประหยัดมีมาให้ครบ ตำแหน่งของเบรกมือ ช่องวางแก้วน้ำนะคะ ที่พักแขนนะ มีช่องเก็บสัมภาระ แต่ว่าคันนี้เนาะรถยังไม่ได้ล้างทำสปาเสร็จนะคะ ถ้าล้างเสร็จแล้วรับรองสวยกว่าเดิม นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะยังสวยขนาดนี้ ตัวแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์แบบปรับอนาล็อกนะคะ มีจุดชาร์จ USB power outlet ช่องวางของตรงนี้ให้นะคะ และด้านบนก็ได้เป็นกระจกตัดแสงแบบ manual อยู่ ที่บังแดดนะคะ ไฟเก๋งติดทุกดวง ช่องเก็บแว่นตานะคะ แล้วก็กระจกมาในที่บังแดดให้หนึ่งฝั่งนะคะแอร์แบ็กคู่หน้าติดมาให้แล้วเสร็จสรรพมีระบบ safety มาค่อนข้างครบเลย คันนี้นะคะราคา 679,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 12,000 บาทนะคะมีท่านใดสนใจนะให้ inbox เข้ามาหาหนูได้เลยตรงเลยนะคะฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนเดือนละ 12,000 บาทนะ 12,000 ไม่เกิน 13,000 ได้กระบะ4ประตูนะคะเกียร์ manual ไมล์51,000กับราคา 679,000 รถปี 2022 ไปใช้งาน และเป็นเกรดรุ่นตัวมิด Options ครบจัดเต็มโฉมหน้าใหม่หล่อๆแบบนี้พี่ๆท่านใดสนใจทักเข้ามานะคะช่องทางการติดต่อน้องอันขึ้นให้แล้วเรียบร้อยพี่ๆฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถพี่ๆท่านใดสนใจเนาะติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลย เดี๋ยวหนูพาเข้าชมห้องเครื่องยนต์ค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะใหม่กิฟพี่ๆเครื่องบล็อกเดิมโรงงานนะคะคันนี้ยังไม่หมด warranty ศูนย์นะขอไม่เปลี่ยนของเหลวให้แล้วกันนะคะของเหลวเนี่ยหนูขอเอาไปแบบเดิมๆแบบนี้ยังเข้าศูนย์ maintenance ต่อได้นะคะมันอยู่ที่ประมาณ 150,000 โลหรือว่า 5 ปีเนาะถ้า maintenance ศูนย์นะคะ warranty ศูนย์เขายังไม่หมดเลยคันนี้เอาไป maintenance ศูนย์ต่อได้แท่นเครื่องหัวน็อตแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมนะคะของเหลวไม่มีหยดเยิ้ม mark QC เดิมโรงงานข้อต่อกรองอากาศทุกอย่างดูแลให้หมดคานหม้อน้ำด้านหน้านะคะปั๊มเดิมโตโยต้าแบบนี้เลยไม่มีร่องรอยนะคะ หม้อน้ำเดิมไม่มีเปลี่ยนแตกนะคะคันนี้นี่หัวน็อตกริบๆเดิมๆเลยตัวคานหัวน็อตด้านหน้ามาเดิมหมดไฟหน้าไทยโคอิโตะเดิมโรงงาน แบตเตอรี่ทุกอย่างดูแลให้เหมือนกันนะถ้าแบตเก่าเสื่อมสภาพพี่ไม่ต้องห่วงเราเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะคะยกลูกแผ่นเพจนะเลขเครื่องเลขหางตรงแจ้งปีผลิตชัดเจนนะคะเหลี่ยมสันคมบอดี้เดิมทุกจุดเลยหัวน็อตเดิมๆกริบๆนะคะไฟหน้าไม่มีร่องรอยแตกร้าวลายงาสภาพสวย สวยทั้งสองฝั่งเลยเครื่องยนต์ 2.4 นะคะคันนี้นี่ สวยมากนะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลปั๊ม ABS กรองอากาศรอยต่อกรองอากาศข้อต่อทุกอย่างเราดูแลให้หมดนะกระโหลกซุ้มล้อนะคะไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปสภาพสวยๆหัวน็อตเดิมๆแบบนี้นะคะปั๊มเดิมโตโยต้านะคะสวยๆเลยรูกลมทุกอย่างมาเดิมเบิดหัวน็อตไม่มีร่องรอยโดนขยับงัดแงะนะ แล้วก็ตัวนี้จะได้สปอตเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพเดิมโรงงานปกตินะคะสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบเลยตัวรถไม่มีตัดต่อตัดตอนนะคะ สภาพสวยเนียนกริบนะเหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตมาเดิมทุกจุดเลยนะคะ ใครหาไว้ใช้งานรีโวคันนี้ตอบโจทย์ไม่มีผิดหวังแน่นอนพี่ๆจ๋าฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนเดือนละ 12,000 บาทไม่เกิน 13,000 บาทได้รถปี 2022 เลขไมล์ 51,000 กิโลไปใช้งานฟรีดาวน์ได้มีบริการวิ่งเซ็นทั่วประเทศไทยมีบริการตรวจรถให้มากกว่า 215 จุดพร้อมใบเซอร์การันตีพี่ๆท่านใดสนใจทัก inbox เข้ามาได้นะคะคันนี้สวยจริงมาลองขับมาลอง test drive กันก่อนถูกใจไม่ถูกใจว่ากันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ 12,000 กว่าบาทนะได้รถปี 22 ไมล์ 51,000 ราคา 679,000 ไปใช้งานเกรดรุ่นตัวมิด double cab Prerunner เกียร์ manual นะคะพี่ๆท่านใดสนใจทักเข้ามานะสำหรับวันนี้น้องอนันต์ทอโต้ขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่ๆถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้หนูด้วยนะใครสนใจคันไหนติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ